ไม่มีเลยสักวันที่ฉันไม่รักยังรัก
พ่อใจเย็นๆก่อนพ่อ
คุณไกรสอนครับสงบสติอารมณ์นิดนึงครับคุณไกรสอน
พ่อใจเย็นก่อนครับ
คุณไกรสอนครับ
ช่วยช่วยจับพ่อหน่อยครับ
อย่าอย่า
พ่อใจเย็นนะครับ พ่อ พ่อ
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันสิ
พ่อ พ่อพ่อ
ช่วยด้วยโอ้ย
ผมอยู่ตรงนี้ครับ
ใจเย็นลูกไกรสอน
พ่อพ่อใจเย็นๆนะครับ
สิงห์เมื่อไหร่รถจะมาลูกคะ
พี่ตีครับพี่ไปเรียกรถพาพ่อไปโรงพยาบาลเร็ว
ได้ครับ
โอ้เร็วเร็วเร็วไปเร็วเร็วไป
พ่อครับ
จับฉันไว้ทำไม
พ่อใจเย็นก่อนครับ
จับฉันไว้ทำไม จับฉันไว้ทำไม
นะครับคุณไกรสอนครับ
ผมอยู่ตรงนี้ครับพ่อ
คุณไกรสอนใจเย็นครับ
ไปไหน
คุณสิงห์ คุณสิงห์เดี๋ยวพี่ขับรถตามไปนะ
ได้เลยครับพี่ ยายแก้วครับผมฝากดูแลย่าด้วยนะครับ
จ้าจ้า
เดี๋ยวแม่ตามไปนะลูก
ครับแม่ อยู่กับพ่อตรงนี้นะครับ
พาฉันไปไหนจะพาฉันไปไหน
พ่อครับ
ทำไมเป็นขนาดนี้
ไปเร็วอิมนีรีบไปเอากระเป๋าแล้วตามเข้าไปเร็วๆเข้าลูกเร็ว
นี่พงสร้อย ทำไมไกรสอนถึงคุ้มข้างขนาดนี้วะ เมื่อหลายวันก่อนก็ดูดีจำคนนั้นคนนี้ได้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ายายบรรเย็น เป็นคำอะไรเนาะ อาการคุ้มคลั่งของคุณไกรสอนเนี่ยเป็นเหมือนเมื่อยี่สิบปีก่อนนี่เลย
ฮะ
เมื่อยี่สิบปีก่อนไกรสอนก็เป็นแบบนี้เหรอ
ใช่จ้ะยายแก้วแบบนี้เป๊ะเลย มีอาการปวดหัวปวดไปทั้งตัวแล้วก็มีอาการหลอนและก็หวาดกลัว
อีมณีจันทร์ มึงผิดคำสาบานที่ให้กับกูไว้ อีกไม่นาน มึงจะได้รู้ว่าคำสัตย์สาบาน ไม่ใช่แค่คำพูด ที่นึกจะพูดอะไรก็พูด แต่มันเป็นสัจจะวาจา เป็นพันธสัญญาที่จิตใจต้องรักษาไว้ นับจากนี้ จิตมึงจะเริ่มหวาดกลัว เริ่มนอนไม่หลับ เพราะจิตมึงสั่งว่า อีกไม่กี่วัน มึงจะต้องตายอย่างอนาถตามคำสาบานของตัวเอง
นางพวงสร้อยบอกว่าไกรสอนมีอาการคลุ้มคลั่งเหมือนเมื่อยี่สิบปีก่อนเลยแบบปวดหัวปวดตัวแล้วก็หลอนแล้วก็หวาดกลัว
เมื่อยี่สิบปีก่อนคุณพ่อมนูนเขียนเอาไว้ชัดเจนในจดหมายที่ส่งมาให้ฉัน ว่าพี่ไกรสอนป่วยเพราะว่านดอกทองโยนของนางมณีจันทร์ ครั้งนี้ก็ต้องเป็นสาเหตุเดียวกันนั่นแหละ
เมื่อไหร่พวกคนชั่วๆอย่างคุณมณีจันทร์กับยายจำปาจะได้รับผลกรรมสักทีหนึ่งอะ
หงใจเย็นลูกแกอย่าฟูมฟายช่วงเวลาที่เลวร้ายแบบนี้เนี่ยสิ่งที่ต้องมีมากที่สุดก็คือสติ เพราะสติเดี๋ยวจะทำให้เราเนี่ยยับยั้งชั่งใจแล้วก็รู้จักคิดอยู่กับปัจจุบันขณะนะลูกนะเพื่อหาหนทางที่ออกไปจากช่วงเวลาที่เลวร้ายนี้ไปให้ได้
จ้ะยาย หงจะพยายามมีสติ และหงก็จะหาทางช่วยพ่อไกรสอนให้ได้
ดีมากเลยลูกเกิดเป็นหลานยายอ่ะมันต้องสู้แบบนี้สิวะ
แล้วถ้าไกรสอนคุ้มคลั่งเพราะว่าดอกทองโยนจริง พวกเราก็มีหนทางจะช่วยไกรสอนได้นะ
ช่วยยังไงเหรอพี่แก้ว
อ้าวก็คราวที่แล้วคุณสิงห์เนี่ยเผลอไปดมดอกทองโยนของอีบัวบานแล้วก็มีอาการปวดหัวมากไม่ใช่เหรอแล้วคุณสิงห์หายได้ยังไงล่ะ
น้ำตำลึง
อืมถูกต้องเห็นมะละหงการที่เรามีสติเนี่ยจะทำให้เราคิดทบทวนคิดพิจารณาสิ่งต่างๆด้วยปัญญา คนที่มีสติเนี่ยจะสามารถเอาชนะคนชั่วที่ไร้สติได้เสมอจำไว้นะลูก
สู้นะหง เอาชนะพวกคนชั่วให้ได้นะลูก สู้เพื่อพ่อนะ
จ้ะแม่ ลูกสาวแม่วันดี หลานสาวยายแก้วกับยายบานเย็นไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว หงจะทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อไกรสอนหายเป็นปกติให้ได้
ยายรักหงนะ
ยายก็รักหงนะ
สู้ๆนะ
สู้ๆนะลูก
จุ๊บๆ
โอ๊ย
คุณไกรสอนครับใจเย็นๆครับคุณไกรสอนครับ
พ่อ ใจเย็นๆครับพ่อ
คุณไกรสอนครับ
พ่อพ่อปวดหัวปวดหัว ปล่อยฉัน
คุณไกรสอนครับใจเย็นๆก่อนครับคุณไกรสอนครับ
พ่อครับพ่อผมเองครับ
พ่อครับ คุณไกรสอนพ่อพ่อ คุณไกรสอนใจเย็นครับ
ไม่อะ จับผมไปทำไม
คุณพยาบาลคุณไปเตรียมยาระงับประสาทให้ผมด่วนเลย
ปล่อย
ใจเย็นๆก่อนนะครับ ช่วยจับไว้ก่อนนะครับ
ใจเย็นครับ
จับไว้แน่นๆนะครับจับไว้แน่นๆอย่าให้เขาดิ้นตอนผมฉีดยานะครับ พ่อเข้มแข็ง จากประวัติการรักษาของคนไข้ที่ผมได้ลองอ่านดูเนี่ยอาการป่วยครั้งนี้ มันเหมือนกับที่บันทึกไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เลยครับ คนไข้มีอาการปวดหัวอย่างรุนแรงมีอาการปวดตามเนื้อตามตัว และที่สำคัญหมอก็ยังหาสาเหตุของอาการเหล่านี้ไม่เจอเลยครับ
ครับ
หมอขอตัวก่อนนะครับ
ขอบคุณครับคุณหมอ อดทนไว้นะครับพ่อ ตอนนี้หมอกำลังหาสาเหตุอยู่นะครับ ถ้ามันมีทางไหนที่จะให้พ่อหายเนี่ย ผมจะให้หมอรีบรักษาทันทีนะ
มึงมาทำอะไรไอ้หมาขี้เลือน